สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ วันนี้ที่บ้านเหมือนวาดนะคะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็เลยลงแขกเกณฑ์ลูกหลานเลยค่ะ มาช่วยกันปลูกนะคะ บ้านเหมือนวาดเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ มะพร้าวน้ำหอมของอำเภอบ้านแพ้วเนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่ามีมะเอ่อมะพร้าว มีน้ำมะพร้าวที่มีรสหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็มาปลูกกัน วิธีการปลูกนะคะ เราขั้นแรกเลยค่ะ เราต้องเลือกพันธุ์ปลูกที่ดี แล้วก็มีคุณภาพนะคะ มะพร้าวเราจะได้ดก แล้วก็มีผลผลิตดีค่ะ ก็ที่บ้านเนี่ยเลือกพันธุ์ฟาร์มอ่างทองค่ะ เพราะว่าได้รับความนิยม แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับมานานแล้วค่ะ วิธีปลูกนะคะ เราก็ขุดหลุมนะคะ ก็หลุมเราก็จะลึกนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยก็ประมาณหกเมตรค่ะ
ตัวแมลงมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเลย
ก็การปลูกเนี่ยเราก็จะเอา เอ่อ ลูกพันธุ์นะคะที่เราซื้อมาเนี่ยใส่ลงไปในหลุมนะคะ
ถ่ายอยู่ยืนเขาขน
แล้วก็จับตั้งนะคะ ก็บาง บางคนนะคะ บางเจ้าเนี่ยเขาก็ปลูกแบบเอียงๆตะแคงตะแคงค่ะ แต่เหมือนวาดว่าถ้าปลูกเอียงตะแคงเดี๋ยวก็กลับมาตั้งเหมือนเดิมนะคะ เหมือนวาดก็เลยเออปลูกแบบตั้งดีกว่า ก็ กบนะคะให้มิดนะคะ ก็ที่กบให้มิดเนี่ย เพราะว่าเวลาลูกมะพร้าวเนี่ยออกราก รากจะได้อยู่ในดินนะคะ ถ้าเรากบลอยๆเนี่ย พอลูกมะพร้าวออกราก รากก็จะอยู่บนดินใช่ไหมคะ ก็เวลาโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะแบบเวลาลมพัดนะคะ ก็อาจจะโอนเอ็นหรืออาจจะโค่นลงมาได้นะคะ ก็เหยียบให้แน่นเลยนะคะ มะพร้าวเนี่ยก็ ต้องใช้เวลาถึง เอ่อ สองปีครึ่งเลยนะคะ ถึงจะเริ่มออกช่อนะคะ ช่อดอกค่ะ หรือชาวสวนเราเนี่ยเรียกว่าจั่นมะพร้าวนะคะ ก็ เอ่อ ระหว่างรอนะคะ กว่าจะได้ เอ่อ เก็บผลผลิตเนี่ยก็ประมาณ สาม ปีถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตได้นะคะ ก็จะมีช่วงเวลาที่ว่างถึง สอง สาม ปีเลยนะคะ ก็เราก็ เอ่อ มีการปลูกพืชแซมนะคะ พืชแซม อันนี้ที่บ้านเนี่ยปลูกฝรั่งนะคะ ปลูกฝรั่งแซม แล้วก็จะมีการปลูกพืชล้มลุกนะคะ แล้วก็อาจจะปลูกเป็นผักไว้กินในครัวเรือน ถ้าเหลือแล้วก็ เอาไว้ขายเป็นรายได้เสริมนะคะ ก็วิธีอันเนี้ย วิธีการดูแลเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ อันมะพร้าวเนี่ยได้ประมาณ สี่ เดือนเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ มะเขือนะคะ เราปลูกไว้กินเอง แล้วก็ฝรั่งเนี่ยเราก็ปลูกแซมไว้ ฝรั่งเนี่ยก็อายุประมาณ สาม ปีนะคะ ถึงจะหมดอายุ ก็พอดีกับที่มะพร้าวเราก็ตัดลูกได้เลยค่ะ เอ่อ วิธี เอ่อ การรดน้ำเนี่ย การให้น้ำมะพร้าวนะคะ เราก็จะ เอ่อ ให้น้ำไปพร้อมกับพืชนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ก็ไปพร้อมกันเลยนะคะ พอมะพร้าวใหญ่เนี่ย มะ มะพร้าวก็จะแผ่นะคะ แผ่รากนะคะ ไปริมร่องนะคะ ก็จะดูดซับน้ำในท้องร่อง แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ให้ผลดกนะคะ ก็ช่วงเวลา หนึ่ง ปีเนี่ย เราก็จะดูดเรนให้ต้นมะพร้าว หนึ่ง ครั้งนะคะ เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็จะทำให้ร่องเนี่ยลึกสามารถขนส่งออกได้ง่ายนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นที่ดักด้วงนะคะ ด้วงเนี่ยก็จะเป็นศัตรูอย่างร้ายแรงของมะพร้าวเลยค่ะ เพราะจะกินยอดทำให้ต้นมะพร้าวตายนะคะ ถ้ามะพร้าวเกิดตายเนี่ย เราก็มีการปลูกซ่อมนะคะ ก็นะคะ การเก็บผลผลิตนะคะ ก็จะมีพ่อค้าเนี่ยมาเก็บผลผลิตถึงสวนนะคะ แล้วก็ ก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ต่อหนึ่งครั้ง ก็เขาก็จะมาเก็บ แล้วก็มาขนนะคะ เอามากองให้เรานับนะคะ หรือบางเจ้าเขาก็นับเอง แต่เราให้เรายืนดูนะคะ ก็มะพร้าวเนี่ยก็จะมีช่วงราคาแพงอยู่ไม่กี่เดือนละค่ะ แค่เดือนสองเดือนพอละ เอ่อ นอกนั้นก็จะราคาไม่แพงนะคะ ก็ เอ่อ ชาวสวนเนี่ยก็จะมีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมะพร้าวนะคะ โดยการฟั่นนะคะ แล้วก็ทำมะพร้าวถอดรูป หรือแปรรูปอย่างอื่นนะคะ ก็อย่างถ้ามะพร้าวถอดรูปเนี่ย มันก็บางทีก็เสียบ้าง แล้วก็ทำเป็นพุดดิ้งมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีการทำมะพร้าวเผานะคะ สังเกตดูนะคะ เข้ามาในเขตอำเภอบ้านแพ้วเนี่ย ตามข้างถนนก็จะมีการเผามะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็มะพร้าวน้ำหอมของอำเภอบ้านแพ้วเนี่ย อ่า ได้ผ่านการรับรองเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ หรือ จี ไอ นะคะ ของจังหวัดสมุทรสาคร ด้วยเนื่องด้วยเอกลักษณ์นะคะ เฉพาะตัวที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้นะคะ ก็เนื้อมะพร้าวเนี่ยก็จะเหนียวนุ่ม น้ำมะพร้าวก็จะมีรสหวาน แล้วก็หอมคล้ายใบเตยนะคะ ถ้าผ่านมาดูนะคะ อ่า มาบ้านแพ้วก็ลองมาชิมมะพร้าวบ้านแพ้วของเรานะคะ หวานหอมชื่นใจมากเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ